สวัสดีค่ะนักเรียน ครูวันรวีศักดิ์เมืองค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็เดินทางมาจนถึงตอนที่ 25 แล้ว ซึ่งตอนที่ 25 นี้นะคะ ก็จะเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องลำดับเรขาคณิตค่ะ ครั้งที่แล้วตอนที่ 24 นะคะ ครูฝากโจทย์ให้นักเรียนไปทำ1ข้อ โจทย์ข้อนั้นนะคะก็คือกำหนดให้ A1 A2 A3 เป็นลำดับเรขาคณิตโดยที่ A1 มีค่าเป็น 2 และ A3 มีค่าเป็น 200 คำถามก็คือข้อนี้มี A2 ได้ค่าเป็นเท่าไหร่ นักเรียนลองทำกันดูได้ค่าเป็นเท่าไหร่คะ วิธีการทำข้อนี้นะคะ มีทั้งหมด 2 วิธี ครูไม่ได้บังคับว่านักเรียนจะต้องทำวิธีไหน แต่จะเฉลยให้ดูทั้ง 2 วิธีเลย วิธีแรกนะคะลำดับนี้คือลำดับ 2 A2 และ 200 วิธีที่ 1 จะใช้อัตราส่วนร่วมในการหาค่า A2 การหาอัตราส่วนร่วมค่านักเรียนจำกันได้ วิธีการคือนำ2พจน์ที่อยู่ติดกันนำพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าจะได้ค่า r ซึ่งเป็นอัตราส่วนร่วมดังนั้นข้อนี้นะคะครูจะนำ A3 หารด้วย A2 เท่ากับ A2 หารด้วย A1 แทนค่าลงไปให้หมดค่ะ A3 มีค่าเป็น 200 A1 มีค่าเป็น 2 ดังนั้นสมการของเราจะติดตัวแปร A2 อยู่ แก้สมการอย่างเดียวค่ะนักเรียนได้ A2 ออกมาเป็น 2 ค่า คือ 20 และลบ 20 แต่ถ้านักเรียนไม่ทำวิธีนี้ ใช้วิธีการหาพจน์ทั่วไปก็ได้ค่ะ วิธีที่ 2 ใช้การหาพจน์ทั่วไป พจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตคือ an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1เช่นเคยค่ะ โจทย์กำหนด a1 มาให้ และโจทย์กำหนด a3 มาให้ ข้อนี้นะคะแทน a3 ลงไป จะได้ a3 เท่ากับ 2 คูณ r ยกกำลัง3ลบ1แทนค่า a3 เป็น 200 ได้เป็น 200 เท่ากับ 2 คูณ r ยกกำลัง 2 แก้สมการค่ะ ข้อนี้ได้ r เป็น 10 และลบ 10 แต่ค่า r นี้ไม่ใช่คำตอบนะคะ โจทย์ถาม a2 ฉะนั้นค่าของ a2 ของนักเรียนก็จะต้องนำค่าของ a1 คูณด้วย r ถึงจะได้ a2 ออกมา คำตอบเหมือนกันค่ะ a2 เป็น 20 และลบ 20 ซึ่งตรงกับช้อยข้อ 1 ใน 4 ช้อยนี้ ถ้านักเรียนทำข้อนี้ได้นะคะ ข้อนี้คือข้อสอบ O-NET ในปี 52 ด้วย เห็นไหมคะ ไม่ยากเท่าไหร่ วันนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องลำดับเรขาคณิต ซึ่งหัวข้อย่อยของเราก็คือการประยุกต์ของลำดับเรขาคณิต พูดง่ายๆก็คือเราจะมาทำโจทย์กันค่ะ ทบทวนกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำโจทย์ ลำดับลำดับหนึ่งจะเป็นลำดับเรขาคณิตก็ต่อเมื่อมีค่าคงตัว r ซึ่งค่า r นี้หาได้จากการนำ an บวก1หารด้วย an ซึ่งพูดง่ายๆก็คือ2พจน์ที่อยู่ติดกันค่ะนำพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าจะได้ค่าคงตัว r นี้ออกมา และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิต ซึ่งถ้านักเรียนจำกันได้ พจน์ที่ n คือ an เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1เมื่อ a1 คือพจน์แรกและ r คืออัตราส่วนร่วมของลำดับเรขาคณิตค่ะ เรามาเริ่มกันที่โจทย์ข้อ 1 เลยนะคะ เรามาดูโจทย์ในตัวอย่างที่ 1 กันนะคะตัวอย่างที่ 1 บอกว่านายยอดตั้งใจปั่นจักรยานทุกวันเป็นเวลา 49 วัน โดยให้ได้ระยะทางรวมต่อสัปดาห์เป็น 2 เท่าของสัปดาห์ก่อนหน้าเสมอ ถ้าสัปดาห์แรกเขาปั่นจักรยานได้ระยะทาง 20 กิโลเมตร คำถามข้อนี้คือเขาจะปั่นจักรยานได้ระยะทางกี่กิโลเมตรในสัปดาห์สุดท้าย ข้อนี้โจทย์ให้เป็นสัปดาห์มาแต่ข้อมูลกำหนดเป็นวันมาให้ ดังนั้น 1 สัปดาห์มี 7 วันนะคะ โจทย์ข้อนี้กำหนด 49 วัน ดังนั้น 49 วันคิดเป็น 7 สัปดาห์ ข้อนี้ค่า n เป็น 7 ค่ะ เราสามารถนำข้อมูลตรงนี้มาเขียนเป็นลำดับเรขาคณิตได้นะคะ คือ
สัปดาห์แรก
นายยอดปั่นจักรยานได้ 20 กิโลเมตร แน่นอนค่ะ
สัปดาห์ที่สอง
ต้องปั่นได้เป็น 2 เท่า ดังนั้นค่าของพจน์ที่ 2 คือ 40 และ
สัปดาห์ที่สาม
จะต้องปั่นจักรยานได้เป็น 2 เท่าเหมือนกัน ดังนั้น 40 คูณ 2 ได้ 80 เขียนเป็นลำดับได้ดังนี้ค่ะ จากสูตรพจน์ทั่วไปนะคะ ก็คือ an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ 1 ข้อนี้แทนค่าลงไปค่ะ ค่าที่เราได้นะคะจากลำดับนี้คือ a1 เป็น 20 r เป็น 2 และ n เป็น 7 ข้อนี้นะคะ เราก็แทนค่าลงไป ก็จะได้เป็น a7 เท่ากับ 20 คูณด้วย 2 ยกกำลัง 7 ลบ 1 ค่ะ หาผลลัพธ์อย่างเดียวค่ะนักเรียน ผลลัพธ์ข้อนี้ได้เป็น 1,280 สรุปก็คือ นายยอดจะปั่นจักรยานด้วยระยะทาง 1,280 กิโลเมตรค่ะ ข้อนี้เป็นโจทย์ O-NET ด้วยนะคะ ซึ่งเป็น O-NET ในปี 60 ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พอทำได้ไหมเอ่ย ถัดมาข้อ 2 นะคะ โจทย์กำหนดให้ A1 A2 A3 และ A4 เป็นลำดับเรขาคณิตที่มีอัตราส่วนร่วมเป็นจำนวนจริงบวก อัตราส่วนร่วมคือค่า r r ข้อนี้กำหนดให้เป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้นนะคะ เงื่อนไขก็คือ a1 บวก a2 เท่ากับ 8 และ a3 บวก a4 เท่ากับ 72 คำถามข้อนี้จะมี 4 คำตอบ เพราะโจทย์ถามว่า a1 a2 A3 และ A4 เป็นเท่าใด วิธีการทำนะคะ พจน์ทั่วไปของเรา an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1โจทย์กำหนด a1 a2 a3 และ a4 มาให้ ถ้านักเรียนจะแทนค่าทั้งหมดลงไปในนี้ ตัวแปรของนักเรียนจะกลายเป็นทั้ง a1 a2 a3 และ a4 ซึ่งเยอะแยะมากมาย ก่อนที่จะทำนะคะ แปลงร่างมันให้เสร็จก่อน วิธีการแปลงร่างก็คือ a2 เนี่ย ค่าของ a2 จริงๆแล้วจะเท่ากับ a1 คูณด้วย r a3 เนี่ย ค่าจริงๆแล้วนะคะ ก็จะเท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง2และ a4 ค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง3สาเหตุที่ครูแปลงร่างทั้งหมดนี้นะคะ ก็เพราะว่าเวลาเราแทนค่าลงไปตัวแปรของเราจะได้มีแค่2ตัวก็คือ a1 และ r ใส่ทุกอย่างนะคะ ที่เราแปลงร่างเมื่อกี้ลงไปในโจทย์ที่กำหนดให้ จะได้เป็น a1 บวก a2 เท่ากับ 8 ก็กลายเป็น a1 บวกด้วย a1 คูณ r เท่ากับ 8 ดึงตัวร่วมออกมาค่ะนักเรียน ตัวร่วมของ 2 ตัวนี้ก็คือ a1 ฉะนั้นเราก็จะเขียนได้ในรูปเป็น a1 คูณด้วย 1 บวก r เท่ากับ 8 สมการของเราติดเรียบร้อยแล้ว ไปไหนต่อไม่ได้ให้เป็นสมการที่ 1 ค่ะ ถัดมานะคะ สมการที่ 2 ก็คือ a3 บวก a4 เท่ากับ 72 เช่นเคยค่ะ เอาค่าที่เราแปลงเมื่อกี้ใส่ลงไปใน 2 ตัวนี้ก็จะได้เป็น a1 r ยกกำลัง2บวกด้วย a1 r ยกกำลัง3เท่ากับ 72
ดึงตัวร่วม a1 r ยกกำลังสองได้เป็น a1 r ยกกำลังสองคูณในวงเล็บ1บวก r เท่ากับ72
ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วค่ะ ให้เป็นสมการที่ 2 ไว้ เราติดสมการอยู่ 2 สมการและตัวแปรทั้งหมด 2 ตัว ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการแก้สมการหาค่าตัวแปรออกมา ซึ่งครูจะใช้สมการที่ 2 หารด้วยสมการที่ 1 ค่ะ สมการที่ 2 ของเราก็คือ a1 1 คูณ r ยกกำลัง2คูณด้วย1บวก r ส่วนสมการที่1ของเราก็คือ a1 คูณด้วย1บวก r ตัดให้เรียบร้อยค่ะพจน์ที่เป็น1บวก r ทั้งบนและล่างทางซ้ายจะตัดกันได้หายไปหมดเลยและ a1 ทั้งด้านบนและด้านล่างตัดได้เหมือนกันค่ะดังนั้นค่าที่เหลืออยู่เมื่อแก้สมการแล้วได้ r ออกมาเป็น2ค่านะคะก็คือ r เป็น3และ r เป็นลบ3ข้อนี้โจทย์บอกว่าให้อัตราส่วนร่วมเป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้นดังนั้นเนี่ยจำนวนจริงบวกของเรามีเลข3เลขเดียวกากบาทไปเลยค่ะลบ3ใช้ไม่ได้สรุปก็คือพอหนูได้ค่า r มาแล้วนะคะโจทย์ข้อนี้เนี่ยให้หา a1 a2 a3 และ a4 แทนค่า r ลงไปในสมการที่1ค่ะเพื่อหา a1 ก่อนแก้สมการปกติค่ะได้ a1 เป็น2เมื่อเราได้ a1 แล้วเมื่อเราได้ r แล้วจบเลยค่ะนักเรียน a2 ของเราก็จะกลายเป็น2คูณ3ได้ค่าเป็น6และ a3 ของเราก็คือการนำพจน์ที่2ซึ่งมีค่าเป็น6คูณด้วย r 6คูณ3ได้18และ a4 ของเราเราก็จะนำพจน์ที่3คูณด้วยค่า r เหมือนกัน18คูณ3ได้54เสร็จเรียบร้อยทั้ง4คำตอบสรุปข้อนี้นะคะ a1 มีค่าเป็น2 a2 มีค่าเป็น6 a3 มีค่าเป็น18และ a4 มีค่าเป็น54ค่ะถัดมาข้อ3นะคะโจทย์บอกว่าเด็ก3คนมีอายุ1 5และ13ปีตามลำดับคำถามข้อนี้อยากทราบว่าอีกกี่ปีอายุของเด็กทั้ง3คนนี้จะเรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตโจทย์ถามอีกกี่ปีแสดงว่าเป็นอนาคตนะคะครูจะสมมุติให้เวลาผ่านไปทั้งหมด x ปีซึ่งเดี๋ยวเราจะมาหาว่า x ตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อผ่านไป x ปีแล้วเนี่ยเด็กทั้ง3จะมีอายุดังนี้คือคนที่1จะมีอายุ1บวก x คนที่2จะมีอายุ5บวก x และคนที่3จะมีอายุ13บวก x ข้อนี้โจทย์ต้องการลำดับเรขาคณิต ฉะนั้นเนี่ยลักษณะของลำดับเรขาคณิตนะคะ ก็คือเรานำพจน์ที่อยู่ติดกันนำพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าจะได้ค่า r ซึ่งเป็นค่าคงตัว ข้อนี้ a1 เป็น1บวก x a2 เป็น5บวก x และ a3 เป็น13บวก x เขียนอยู่ในรูปอัตราส่วนค่ะ จะได้เป็น a2 A3 ส่วน A2 เท่ากับ A2 ส่วน A1 นำค่าทุกอย่างเมื่อสักครู่นี้แทนลงไปให้หมดค่ะดังนั้นสมการของเราก็จะติดตัวแปร1ตัวก็คือ x แก้สมการตามวิธีที่นักเรียนถนัดค่ะข้อนี้ครูใช้การคูณไขว้การคูณไขว้ของครูก็คือครูจะย้าย1บวก x ขึ้นมาคูณทางฝั่งซ้ายและย้าย5บวก x ขึ้นไปคูณทางฝั่งขวาขั้นตอนถัดไปค่ะนักเรียนจะต้องคูณกระจาย2พจน์นี้ให้เสร็จเรียบร้อยดังนั้นทางฝั่งซ้ายจะกลายเป็น13บวก 13x บวก x บวก x กำลัง2และทางฝั่งขวาจะกลายเป็น25บวก 10x บวก x กำลัง2ค่ะย้าย x กำลัง2ไปไว้ด้วยกันดังนั้น x กำลัง2จะตัดกันไปหมดเลยตัวแปรของเราเหลือแค่ x อย่างเดียวแล้วค่ะนักเรียนบวกลบคูณหารให้เสร็จสับเรียบร้อยข้อนี้ 4x เท่ากับ12ดังนั้น x มีค่าเป็น3ค่ะสรุปก็คืออีก3ปีข้างหน้าเด็กคนนี้จะมีอายุเรียงกันเป็นลำดับเรขาคณิตข้อนี้นะคะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าครูใช้ลักษณะของสมบัติเลขาคณิตมาใช้แก้โจทย์ไม่ได้ใช้พจน์ทั่วไปนะคะดังนั้นเนี่ยในการเลือกใช้วิธีนักเรียนจะต้องเลือกใช้วิธีให้เหมาะสมในแต่ละข้อด้วยถัดมาข้อที่4นะคะลูกบอลตกจากที่สูง 6,400 เมตรเมื่อตกถึงพื้นแล้วจะกระดอนกลับขึ้นไปในการกระดอนนี้นะคะจะสูงเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงที่ตกลงมาเสมอโจทย์บอกว่าถ้าปล่อยลูกบอลให้กระดอนต่อไปเรื่อยๆการตกถึงพื้นในครั้งที่10ลูกบอลจะกระดอนได้สูงเท่าใดข้อนี้นะคะเราจะต้องมาดูก่อนว่าในการกระดอนครั้งแรกเนี่ยความสูงเป็นเท่าไหร่ซึ่งโจทย์กำหนดให้เป็นครึ่งหนึ่งของระยะทางที่ตกดังนั้นระยะทางที่ตกคือ 6,400 ลูกบอลจะกระดอนขึ้นไป 3,200 เมตรค่ะถัดมานะคะครั้งที่2เมื่อลูกบอลตกจากความสูง 3,200 เมตรแล้วก็จะกระดอนขึ้นมาสูง 1,600 เมตรแบบนี้และครั้งที่3ก็จะเป็น 800 เมตรซึ่งจะเป็นครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆค่ะดังนั้นลำดับของเราจะมีค่า A1 เป็น 3,200 และค่า R เป็นเศษ1/2ค่ะจากสูตรรูปพจน์ทั่วไปนะคะ an เท่ากับ a1 คูณ r ยกกำลัง n ลบ1นักเรียนแทนค่าลงไปได้เลยข้อนี้โจทย์ให้หาการตกถึงพื้นในครั้งที่10ดังนั้นข้อนี้เราจะหา a10 แทนค่าเลยจะได้เป็น a10 เท่ากับ 3,200 คูณด้วยเศษ1/2ทั้งหมดยกกำลัง
10 ลบ 1
คิดเลขอย่างเดียวค่ะนักเรียนข้อนี้ 3,200 หารด้วย 2 ยกกำลัง 9 ได้ผลลัพธ์เป็น 6.25 เมตร สรุปก็คือลูกบอลจะกระดอนขึ้นไปได้สูง 6.25 เมตรค่ะ นี่ก็คือลักษณะโจทย์ของการประยุกต์ลำดับเรขาคณิตนะคะ สรุปก็คือลำดับเราเรียนไปทั้งหมด 2 แบบ ลำดับแบบแรกก็คือลำดับเลขคณิต และลำดับแบบที่ 2 ก็คือลำดับเรขาคณิต เรามาทบทวนลักษณะของลำดับทั้งสองกันก่อนดีกว่าค่ะลำดับเลขคณิตนะคะ ถ้านักเรียนจำได้ เมื่อนักเรียนนำพจน์ที่อยู่ติดกันมาลบกัน จะได้ค่าคงตัว d เสมอ ลำดับเลขคณิตต้องนำมาลบนะคะ พจน์ที่ n ของลำดับเลขคณิตคือ an เท่ากับ a1 บวกวงเล็บ n ลบ1คูณด้วย d นี่คือลำดับเลขคณิต แต่ลำดับเรขาคณิตค่ะนักเรียน เมื่อนักเรียนนำพจน์ที่อยู่ติดกัน นำพจน์หลังหารด้วยพจน์หน้าจะกลายเป็นค่า r ซึ่ง r นี้เรียกว่าอัตราส่วนร่วม พจน์ที่ n ของลำดับเรขาคณิตก็คือ an เท่ากับ a1 คูณด้วย r ยกกำลัง n ลบ1ค่ะ ในครั้งต่อไปนะคะ ตอนที่ 26 นักเรียนจะได้เรียนเรื่องใหม่ ซึ่งเรื่องใหม่คืออนุกรมทั้งเลขคณิตและเรขาคณิต จะเป็นยังไงนั้นต้องติดตามนะคะ วันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน